เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องจีนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเจ็ดนางมารละ ก็คือเหมือนว่าปีที่แล้วก็แย่แล้วแบบ underperform สุดๆนี่เปิดปีมาก็ยังเหมือนแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งเหมือนเหมือนจะดีเดี๋ยวก็จะไม่ดีมันเหมือนมันไม่มีทิศทางแน่นอนอ่ะหลายคนบอกโอ๊ยชัวร์แล้วสีจิ้นผิงมาปรับนโยบายแล้วใช่ไหมครับมีกองทุนตั้งนู่นตั้งนี่จะให้ซื้อหุ้นละ
ค่ะ
สุดท้ายมันก็เหมือนไม่ยอมไปอ่ะมันเหมือนไปยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ผมว่าเศรษฐกิจภายในจีนเนี่ยทั้งรอบนี้นะครับมีปัญหาจริงๆอัตราจ้างงานคนจีนเนี่ยติดลบสามไตรมาสติดต่อกันแล้วไม่เคยยาวนานขนาดนี้นะแต่มันก็ลบหนึ่งลบสองเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยทั้งหมดทั้งปวงอ่ะผมว่ามันมีหลายๆ impact มันมีตัวเลขหนึ่งผมจำชื่อดัชนีภาษาอังกฤษไม่ได้เขาเรียกอัตราการเป็นเจ้าของบ้านแล้วกันว่าหนึ่งร้อยคนเป็นเจ้าของบ้านกี่คนคนจีนนี่
ค่ะ
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้ามอง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือทุกคนเป็นเจ้าของบ้านแล้วอะถ้าคุณจะ ย้ายบ้านคุณก็ต้องขายหลังเก่าอะไรประมาณนี้แต่ของเราคือยังมีคนไม่มีแล้วไม่รู้จะมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำมันมันคนละฝั่งกันนะครับเพราะฉะนั้นภาคโรงงานก็ไม่ดีภาคอสังหาก็สะดุดเนาะเด็กจบใหม่ว่างงานก็ไม่มีงานทำการบริโภคก็ชะลอตัวมันก็เลยทั้งหมดทั้งปวงผมว่ามันก็เลยทำให้เศรษฐกิจจีนอ่ะ ไม่ตาย ไม่แย่แต่มันดูเหงาๆมันดูแบบ เออไม่ไม่ไม่กระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายอะไร
ในเรื่องของจีนเนี่ยค่ะ มีรายงานข้อมูลเศรษฐกิจเดือนกุมภาพันธ์ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเนี่ยยังต่ำกว่า ห้าสิบ เป็นเดือนที่ ห้า มองภาพรวมของเศรษฐกิจจีนยังไงบ้างคะพี่มี่ มันเป็นไปได้ไหมคะที่มันจะดูเหมือนจะซึมยาวไปเลย
ก็ตอนนี้จริงๆเท้าความไปเล็กๆแล้วกันนะว่าจริงๆปีที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นมันก็เพี้ยนๆนิดหน่อยเหมือนนางนอมีรู้อยู่แล้วนะว่าหุ้นตัวไหนที่บอกแพงดัชนีอ่าอเมริกาแพงมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแต่ดัชนีญี่ปุ่นปีที่แล้วขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ year to date บวกอีกเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะ อันนั้นคือฝั่งที่เขาดีๆเจ็ดนางฟ้าอะไรก็ว่าไปนะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องจีนเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเจ็ดนางมารละก็คือเหมือนว่าปีที่แล้วก็แย่แล้วแบบ underperform สุดๆนี่เปิดปีมาก็ยังเหมือนแบบก้ำก้ำกึ่งกึ่งเหมือนเหมือนจะดีเดี๋ยวก็จะไม่ดีมันเหมือนมันไม่มีทิศทางแน่นอนอ่ะหลายคนบอกโอ๊ยชัวร์แล้วสีจิ้นผิงมาปรับนโยบายแล้วใช่ไหมครับมีกองทุนตั้งนู่นตั้งนี่จะให้ซื้อหุ้นละ
ค่ะ
สุดท้ายมันก็เหมือนไม่ยอมไปอ่ะมันเหมือนไปยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ผมว่าเศรษฐกิจภายในจีนเนี่ย ค่อนข้างรอบนี้นะครับมีปัญหาจริงๆตอนแรกไม่แน่ใจหรอกผมไปเที่ยวจีนบ่อยเนาะแล้วต้นต้นมกราเนี่ยมีโอกาสได้ไปอีกครั้งหนึ่งผมก็ไปกับ
ค่ะ
น้องๆมีอ่าพี่ชาวด้วยนายกสมาคมไทย วี ไอ ตอนแรกไม่รู้เรื่องเขาชวนกันไปเป็นสามก๊กอะไรผมก็อ่ะลองไปดูดูเนาะพอไปดูเสร็จอ่ะโอ้โหจริงๆไม่เคยไปเสฉวนเนาะแต่ว่าก็ไป search ข้อมูลมาก่อนแล้วว่าจริงๆตรงนี้เป็นเมืองใหญ่ลำดับต้นๆอ่ะผมจำไม่ได้สามหรือสี่อ่ะมีเป็นเมกะซิตี้ของจีนอ่ะคนน้อยมากเลย คนมันน้อยจนผมรู้สึกว่าการบริโภคภายในมันเนี่ยคงมีประเด็นมีปัญหาจริงๆและจริงๆมันมีหลายตัวเลขเนาะที่ถ้าเราไป search ใน Google ก็จะเห็นว่าอัตราจ้างงานคนจีนเนี่ยติดลบสามไตรมาสติดต่อกันแล้วไม่เคยยาวนานขนาดนี้นะแต่มันก็ลบหนึ่งลบสองเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยทั้งหมดทั้งปวงอ่ะผมว่ามันมีหลายๆ impact ประกอบกันเมื่อกี้น้องนามิพูดเรื่อง เอ็ม พี ไอ ใช่ไหมครับ ที่ติดลบห้าเดือนติดต่อกันหลักๆอ่ะมันก็จะไปสอดคล้องกับตัวเลข เอฟ ดี ไอ จีนเนี่ยปกติเป็นโรงงานของโลกเนาะใครๆพูดถึงจีนก็บอกเขาคือโรงงานของโลกมีเม็ดเงินทุกที่มันก็ผลิตจากจีนของทุกคนในบ้านต้องผลิตจากจีนไม่รู้ว่าห้าหกชิ้นเจ็ดแปดชิ้น ตอนนี้เขาถูกการกีดกันการค้าจากหลายๆที่แหละอเมริกาก็จะขึ้นภาษีเขาแต่เดิมไม่รู้กีดกันกันไปแล้วก็จะขึ้นจากยี่สิบ ยี่สิบห้านี่โดนัลด์ทรัมป์บอกถ้ามาจะขึ้นเป็นหกสิบเนี่ยทุกคนก็เริ่มกลัวพอเริ่มกลัวเนี่ยไอ้เม็ดเงิน เอฟ ดี ไอ ที่เคยอยู่ประมาณปีละแสนล้านเหรียญเนี่ยแล้วเคยพีคสุดที่ สามแสนกว่าล้านเหรียญเนี่ยตอนนี้เหลือแบบเกือบเกือบ สามหมื่น ล้านเหรียญหรือว่าบางบางเดือนเหลือศูนย์หรือบางเดือนติดลบอะไรเงี้ย net outflow คือคนจีนยังหนีออกมาเลยไม่พูดถึงคนต่างชาติไม่เข้าจีนนะคนจีนที่เปิดโรงงานในจีนยังออกมันยังออกมาเมืองไทยอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยทำให้อ่ะมันเหมือนกันนะพอ
ค่ะ
เอฟ ดี ไอ หายไปมันตามมาด้วยอะไรครับการสร้างโรงงานก็น้อย คนงานก็ไม่ค่อยมีงานทำตำแหน่งการว่างงานก็เยอะขึ้นคือทุกอย่างมันก็จะผูกพันกันไปนั่นแหละแล้วพอโรงงานออกมาเยอะไอ้ตัวเลขผู้ดัชนีผู้จัดการสั่งซื้อมันก็ไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะมันไม่มีโรงงานจะเข้าไปผลิตเนาะ ผมว่าภาพแบบนี้คง คงเห็นแล้วก็ยังเกิดขึ้นต่อเนื่อง ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องอีกสัก อาจจะครึ่งปีแรกของปีนี้ผมว่าทุกคนกำลัง consolidate กำลังปรับตัวแล้วพอข่าวร้ายในจีนเยอะๆเนี่ยกลายเป็นคนจีนเก็บตังค์หมดเลยอัตราการออมผมจำไม่ได้เหมือนจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของของของเงินเงินได้อะไรอย่างเงี้ยคือออมเยอะมากแล้วจนเขามีเงินออมเยอะที่สุดในโลกนะคนจีน per capita มีเงินออม หนึ่งหมื่น ล้าน ยู เอส เอ้ย หนึ่งหมื่น เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์คือสูงมากนะคนไทยเนี่ยจะห้าร้อยบาทอะไรผมไม่แน่ใจแต่ว่าคนจีนนี่หมื่นเหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นี่คือ สามสี่ แสนบาทต่อคนเนี่ยเยอะ มันก็เลยทำให้ภาวะมันเป็นแบบว่าแข็งแรงแข็งแกร่งเงินสำรองเยอะแต่ว่าไม่มีใครเข้าไปลงทุนอ่าภาครัฐบาลก็พยายามจะกระตุ้นแต่มันโดนเยอะเหลือเกิน เอฟ ดี ไอ ก็หายไปโรงงานหายไปแล้วไอ้ภาคก่อสร้างเป็นไงครับก็ติดลบไม่รู้กี่เดือนก็ติดลบต่อเนื่องแล้วคนจีนคือก็เริ่มไม่ค่อยอยากจะซื้ออสังหาแล้วด้วยหลายเหตุผลก็คือ สี่ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาอสังหาขึ้นตลอดทางเลยพอไม่ซื้อเป็นไงครับอสังหานี่ contribute จี ดี พี ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แล้วต่อจากนี้ ประชากรจีนเริ่มติดลบอีกบอกคนจีนจะกลับมาซื้ออสังหาไหมผม question mark ไปหมดนะผมคิดว่ามันคงจะกลับมาซื้อแต่มันคงไม่ได้กลับมาซื้อแบบภาพเดิมแล้วน้องนามีทราบไหมครับว่ามันมีตัวเลขหนึ่งผมจำชื่อดัชนีภาษาอังกฤษไม่ได้เขาเรียกอัตราการเป็นเจ้าของบ้านแล้วกันว่าหนึ่งร้อยคนเป็นเจ้าของบ้านกี่คนคนจีนนี่
ค่ะ
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เวียดนามนี่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ยเมืองไทย สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เมืองไทยคือเอ้ยแล้วคนไม่เป็นเจ้าของบ้านอยู่ไงเช่าครับเช่าอยู่เช่าอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่อะไรเงี้ยพวกเนี้ยคนที่มีมีเป็นของบ้านตัวเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เองนะ เมืองไทยคือต่ำกว่าเวียดนามต่ำกว่าจีนเยอะ อาจจะมองเป็นดีก็ได้มองเป็นร้ายก็ได้ถ้ามอง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็คือทุกคนเป็นเจ้าของบ้านแล้วอะถ้าคุณจะ ย้ายบ้านคุณก็ต้องขายหลังเก่าอะไรประมาณนี้แต่ของเราคือยังมีคนไม่มีแล้วไม่รู้จะมีหรือเปล่าอะไรเงี้ยทำมันมันคนละฝั่งกันนะครับเพราะฉะนั้นภาคโรงงานก็ไม่ดีภาคอสังหาก็สะดุดเนาะเด็กจบใหม่ว่างงานก็ไม่มีงานทำการบริโภคก็ชะลอตัวมันก็เลยทั้งหมดทั้งปวงผมว่ามันก็เลยทำให้เศรษฐกิจจีนอ่ะ ไม่ตาย ไม่แย่แต่มันดูเหงาๆมันดูแบบ เออไม่ไม่ไม่กระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายอะไรทำนองนี้ไม่เห็นข่าวถ้าถ้าน้องนาวมีอ่านข่าวสมัยก่อนจะมีคนจีนแย่งกันซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมคือ แย่งกันออกซุปเปอร์คาร์ตอนนี้เราเราไปอ่านตามข่าวจะไม่ค่อยเจอพวกนี้เนาะมันจะน้อยมากทุกคนย้ายไปขับเสี่ยวมี่ไปขับอะไรอะขับ
ค่ะ
เอ็กเผิงก็คือคือเอาเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอ่าอย่างเสี่ยวมี่อ่าเมื่อก่อนขับซุปเปอร์คาร์ใช่ไหมคันหนึ่งมันเท่าไหร่อ่ะยี่สิบสามสิบล้าน อาจจะไปซื้อเสี่ยวมี่เพราะเสี่ยวมี่เนี่ยข้างหน้าก็เหมือนแมคลาเรนเจ็ดสองศูนย์ ข้างๆนี่เหมือน Porsche Taycan นะข้างหลังก็เหมือนพวกไอ้เขาเรียก Aston Martin ซื้อคันเดียวได้สามคันแล้วก็ประหยัดประหยัดแล้วเพราะยุคนี้เป็นยุคที่แบบว่า
ซื้อหนึ่งได้ถึงสาม
เออซื้อหนึ่งซื้อหนึ่งได้ถึงสามสามคันนี่สี่สิบกว่าล้านนะนี่ซื้อสองล้านกว่าบาทมันอาจจะเป็นอะไรแบบนี้ก็เป็นภาพที่ผมเห็นในจีนตอนนี้มันไม่ได้มันไม่ได้คึกคักไม่ได้มีทุกๆอาทิตย์มี billionaire ขึ้น สองสาม คนอะไรเงี้ยไม่มีข่าวแบบนี้แล้วอ่ะข่าวในจีนที่ออกมามันเป็นข่าวแบบ negative และ negative แล้วก็ยังดูเหมือน มีเรื่องที่ต้องแก้ไขมีเรื่องที่ต้องสะสางโดยเฉพาะเนี่ยเดี๋ยวพฤศจิกายนนี้อเมริกาเลือกตั้งนะ ผมว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอ่ะโดนัลด์ทรัมป์ก็จะเข้มงวดเรื่องการส่งออกชิป เอ ไอ เซมิคอนดักเตอร์เพื่อเรียกคะแนนเสียงตัวเอง อ่าไม่ใช่โดนัลด์ทรัมป์โจไบเดนโจไบเดนก็จะทำ policy เดิมพยายามบีบจีนด้วยเรื่องของกลยุทธ์เทคโนโลยีชิปไมโครชิปไม่ให้ส่งไปจีนโดนัลด์ทรัมป์เดี๋ยวก็ต้องหาเสียงว่าเดี๋ยวฉันจะขึ้นภาษีจีนคือมันฟังดูแล้วมันเหมือนว่าทั้งสองคนนี้ไม่ว่าจะได้ใครอ่ะเขาเกลียดฉันแน่นอนอ่ะนึกออกไหมเหมือนเหมือนเหมือนฉันโดนแน่ๆไม่ว่าจะเป็นโจไบเดนหรือเป็นโดนัลด์ทรัมป์แค่ว่าจะโดนทางไหนอะไรอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกว่าใช้เวลาใช้เวลาครับคิดว่าคิดว่าตัวเลขจีนจริงๆไม่ดีแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่า ดัชนีหุ้นจีนมันลงแบบ มันลงมาสามปี ถ้าปีนี้ลงอีกก็จะเป็นปีที่สี่แล้ววงจร cycle ของตลาดหุ้นขาลงเนี่ยโดยเฉลี่ยขาลงมันจะอยู่ที่ สามถึงห้า ปีเพราะนั้นอันนี้ลงมาจนแบบว่า ภาษาจีนเรียกเจ๊กอัก อ่าผมไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นเรียกอะไรนะอยากจะพูดให้น้องๆมีฟังแต่ภาษาจีนเรียกเจ๊กอักคือแบบไม่ไม่ไหวแล้วคือลงจนจนกระอักเลือด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะขึ้นมีแค่ทรงกับสุดครับผม
ค่ะ จากที่พี่มี่พูดมามันก็ดูเหมือน เอ่อ เป็นอะไรที่น่า น่ากังวลใจเหลือเกินค่ะ มี เดี๋ยวมีปัญหาอันนั้นอันนี้เกิดขึ้นติดลบอย่างงั้นอย่างงี้ พอข้อมูลมันไม่ดีแบบเนี้ยค่ะ ข้อมูลติดลบเอย ปัญหานั่นนี่ ตลาดก็จะเกิดความคาดหวังเรื่องของรัฐบาลจีนเนี่ยจะออกมา มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มไหม อะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยก็มี แต่มันก็ดูเหมือนว่าการกระตุ้นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันยังน้อยไปหรือเปล่าคะพี่มี่
ผมว่าจริงๆมันกระตุ้นแรงมากเลยนะครับ คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าคนชอบถามผมเรื่องอ่า regulatory risk ว่าสีจิ้นผิงไม่ดีเลย ชอบมาออกกฎนู่นนี่นั่น เดี๋ยวห้ามเด็กซื้อเกม เดี๋ยวห้ามเด็กเข้าเล่นเกมทุกวันเพื่อรับรางวัล เดี๋ยวแบนโรงเรียนกวดวิชา เดี๋ยวไปบอกว่าโรงเรียนตั้งแต่ เค ไนน์ เป็นต้นมาห้ามแสวงหาผลกำไรอะไรประมาณนี้ทำให้หุ้นแต่ละกลุ่มเนี่ยได้รับผลกระทบเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับ ผมเทียบจีนเนี่ยอาจารย์นิเวศชอบเทียบว่าการซื้อหุ้นเหมือนการภรรยาแล้วกันนะ ผมคิดว่าจีนเนี่ยถ้าเทียบเป็นผู้หญิงคือผู้หญิงสวยเซ็กซี่นิสัยดีฐานะดีการศึกษาดีคือทุกอย่างดีหมดไม่มีข้อเสียอะไรเลยเนาะ แต่พ่อตาเนี่ยบ้าๆบอๆสมมติว่าเราเดินเดินอยู่พ่อตาวิ่งเข้ามาตบหัวเราทิ่มเลยนะแล้วไม่บอกสาเหตุเหตุผลด้วยอยู่ๆก็ตบเราแล้วก็เดินไปอะไรเงี้ยวันนี้สีจิ้นผิงท่าทีเปลี่ยนเลยนะถ้าเราตามหุ้นจีนมานานๆเนี่ยปีนี้เป็นปีแรกที่เขาเริ่มพูดถึงในบทสัมภาษณ์การประชุมพรรคว่าหุ้นจีนถูกเกินไปบ้างตั้งกองทุนสองล้านล้านหยวนใช่ไหมครับสิบล้านล้านบาทมาพยุงหุ้นจีนให้รัฐวิสาหกิจหลายแห่งเนี่ยช่วยกันไปซื้อหุ้นจีนถ้าเทียบเป็น story เดิมว่าเราไปจีบลูกสาวแล้วพ่อตาบ้าๆบอๆเนี่ยวันนี้เราเดินเข้าบ้านมาพ่อตาเริ่มถามกินข้าวหรือยังลูก ไปไหนมาอะไรเงี้ยคือ
เขาเริ่มมีมัดมิตรไมตรี
เริ่มมี เออเริ่มมีมิตรไมตรีเออทุกทีมาคือแบบจะทำร้ายเราอย่างเดียวนี่มากินข้าวยังลูกไปไหนมาเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยมันเริ่มมีเห็นสัญญาณนั้นแหละซึ่งสัญญาณเนี้ยอาจจะสร้าง
กับเรา
sentiment เชิงบวกให้กับความเชื่อมั่นเอาอย่างน้อยของนักลงทุนจีนก่อน ของนักลงทุนจีนก่อนเพราะนักลงทุนต่างชาตินะ ถ้าหวังให้คนต่างชาติมาซื้อหุ้นจีนนะส่วนตัวผมนะผมคิดว่าหวังยาก อ่าหุ้นหุ้นหุ้นฮ่องกงแล้วกันนะไม่พูดหุ้นจีนแผ่นดินใหญ่นะเพราะจีนแผ่นดินใหญ่นี่เข้าซื้อยากหุ้นฮ่องกงผมเข้าใจว่าเคยมีสัดส่วนต่างชาติสูงที่สุดเนี่ยใกล้ๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยตอนนี้อาจจะเหลือ สองเปอร์เซ็นต์ นิดหน่อยน้อยมากนะครับเมืองไทยเคยมี สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะเวลา foreigner มาซื้อเนี่ยแสดงว่าอะไรแสดงว่าหุ้นจีนเนี่ย มันคงมีการ propaganda อะไรก็ไม่รู้อะ ที่ถ้าเกิดถ้าเกิดน้องๆไม่เคยใช้บูมเบิร์กกดไปดูหุ้นในบูมเบิร์กที่เป็นหุ้นจีนเนี่ยมันจะขึ้นแบบธงสีแดงนะบอกว่าไอ้พวกนี้มันแบบเออเป็นอันตรายมี red flag มีนู่นมีนี่อะไรขึ้นมาให้เรารู้สึกว่าคืออะไรวะเนี่ยมันเห็นบ่อยๆแล้วคนก็ทางหัวข้อข่าวทั่วไปก็จะบอกจีนมันแต่งงบมันแต่งตัวเลขมันแต่งนู่นแต่งนี่แต่งนั่นผมก็เลยคิดว่า foreigner หรือฝั่งตะวันตกจะมาให้ลงหุ้นจีนเยอะๆยาก ยาก แต่ถ้าเราจะหวังให้หุ้นขึ้นเนี่ย ด้วย valuation วันนี้ forward พี อี เจ็ด เท่านะครับ เจ็ด เท่าเนี่ยคิดมุมกลับคือได้ผลตอบแทนใกล้ๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับอัตราดอกเบี้ยในจีนนะ เงินฝากผมเข้าใจว่าระยะระยะกลางๆเนี่ย หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมี earning yield gap ที่ใหญ่มากนะ แต่คนจีนเนี่ยน้องนอมีก็เมื่อกี้เราพูดข้างต้นแล้วเงินออมเยอะแยะเลยออม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงิน จริงๆจีนเนี่ยเวลาเขาออมเงิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเงินออม หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เขาออมใน property มีอยู่ในหุ้นกับตราสารหนี้อยู่สัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมๆกัน เราลองคิดดูสิถ้าเราเป็นคนจีนนะเงินก็มีเยอะทุกอย่างก็มีแยะ แต่ไม่อยากซื้อ property ละสมมติ property เคยซื้ออยู่ หกสิบ มันซื้อมันไม่กำไรเว้ยถ้าเขาแบ่งเงิน property สัก หกเปอร์เซ็นต์ อ่ะสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ของ property คือ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตลาดหุ้นจีนขึ้นได้เลยนะตลาดหุ้นฮ่องกงขึ้นได้เลยนะนึกออกไหมครับคือแต่มันก็มีเงื่อนไขนะบางตัวซื้อได้บางตัวซื้อไม่ได้แต่ว่าผมว่าหวังคนจีนอ่ะอาจจะง่ายกว่าคนต่างชาติหวังคนจีนอาจจะอาจจะง่ายกว่าการหวังกองทุน
ค่ะ
ต่างชาติที่จะเข้ามาเยอะๆในระยะสั้นๆนะครับมันต้องจุดให้โมเมนตัมมันขึ้นก่อนอะไรเงี้ย